บทที่8บทสวดธรรม,มจัก,กรกับปวัติสูตรเอวามีสกังเอกังสมะยังภะคว,วาภารณาสียังวิหารติกับอิสิปะเปะตปตะนีมิคาทายเตตลาลาโขภะควาปัญจวัคคียอคีเยพิขูอามันเตสีเทวเมพิคเวอันตาปัพพชิเตนะนะเสะวิตัพพายโยจายังกามีสุกามาสุข,ขิงละสุข,ขสิขข ลิกานุโยโคหีนาหีโนคาโมปทุชนิโกอัตนณลิโยอนัตตสันิโตโยจายังอตากีละมาฐานุโยโคทุกขะไดลิโยอนัตตสันิโตเอเตเตพิกเวปอุโพไออันเตอนุปคัมมะมัชชิมาปฏิปทาตถาคใหเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานากัลนีอุปสาเมยะอภิญญาสัมพุทายะนิพานายะสังวัตติ กตมะจ่าสาพิกเวมัชทิมาปฏิปทาตถาคตีนาอภิสัมพุทธาจักขูกาลนียานากาลณีอุปสามัยะอภิญญายะสัมโพธายานิพานายะสังวัตติอายามีวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยะทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอายังโขสาพิกาเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตเณสัมอภิสัมพุทธ,ธาจักขุกรณียนานการณีอุปสมัยภิกอะพิญญายะสัมพุายะนิพานายะสังวัตติอีทางโขปนาพิกเวทุกขาริยสัจจังชาติปีทุกขาชาลิปีทุกขามะระนันปีทุกขัสุขบาลีเทวะทุขา,ทขาโมทะโม โทมัณสุปยาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปีเยหิวิปโยโคทุโคยัปัจิตยัจฉังนะและปฏิตามปิทุขังสังคิตเตนะปัญจุปทานะขันธาทุขาอิทังโหปนะภิกเเวสุทุกขาสมุทโยอริยสัจจยางยังตันหานโนโปปโนภาวิภากกา นันทิลาคษะสหัตาตตะลาตตละตตลาพินันทินีเสยยะทีทางกามตันหาพระคาตันหาวิภาวตันหาอีทางโคปนัสพิกเวทุกคาิโรโทอริยสัจจังโยตัสายเยวตันหายะอาศิสาวิลคานิโรโทจากโขปนิปตปฏินิสจาโขมุติอนาราโยอนาโรตยโยอีทางโคปนะพิกเวทุกคานิโรทะ ค่ะมินีปฏิปทาอริยสัจจังอะเลอะยามีวะอริโยอัดทางคิโกมาโคเสยยทิทางสัมมาทิฐิสัมมากัมมันโตสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสามมาวายโมสามมาสติสัมมาสมาธิอีทั้งทุกขังอริยสัจจันติเมพิคเวปุภิอนุนุสุเตสุธรรมเมสุ จากขงอุทัพฏิยานางอุทัพธิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปณิทางทุกขังอริยสัจจังปะลินเยยันติเมพิคเวปุเปอานุสุเตสุทามเมสุจากขงอุทัพธิยานางอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัพิตังโขปณิทางทุกขังอริยสัจจังปะิญญายันติ ตันติเมพิกเวปุเพอานุนุสุเตสุธามีสุจักขุงอุทปพิยานังอุทปพติปัญญาอุทปพติวิชาอุทปพติอโลโกอุทปพติอิทังทุกขาณิสทุกขาสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอานุนุสุเตสุธามีสุจักขุงอุทปพิยานังอุทปพติปัญญาอุทปพติวิชาอุทปพติอโลโกอุทปพติตังโขอุทปพติทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปหาตับพันติเมพิกเวปุเพอานุนุสุเตสุธามีสุ จักขงอุทปาิยานังอุทปาิปัญญาอุทปาิวิชาอุทปาิอโลโกอุทปาิตังโขปนิธางทุกขสมุทโยอริยสัจจังพหินันติเมพิกเวปุเปอนุนุสุเตสุธทมเมสุจักขงอุทปาิยานังอุทปาิปัญญาอุทปาิวิชาอุทปาิอโลโกอุทปาิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเวปุเปอนุนุสุเตสุธทมเมสุจักขงอุทปาิยานังอุทปาิปัญญาอุทปาิวิชา อุทัพติอโลโกอุทัพติตังโขปนิธังทุกขานิโรโธอริยาสัจจังสัจจิกาตัพันติมเมพิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธามิสุจักขุงอุทัพติยานางังอุทัพติปัญญาอุทัพติวิชาอุทัพติอโลโกอุทัพติตังโขปนิธังทุกขานิโรโธอริยาสัจจังสจัจจิกาตัพันติเมพิกเว ุพเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุททฏิยานางอุททฏิปัญญาอุททฏิวิชาอุททฏิอโลโกอุททะิอิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจสันติเมพิคะเวปุพเพอนุนุสูเตสุธรรมเมสุจักขงอุททฏิยานางอุททะิปัญญาอุททฏิวิชาอุททฏิอโลโกอุททฏิตังโขปณิธางทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเว ตับพันธีมีพิกเวปุเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปธิตังโคปนิทางทุกขันิโรธาคาไมนีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติมีพิกาเวปุเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทปธิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปธิยาวกีวันจะมีพิกเวอเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัฏถังทวทัสกาลังยะธาภูตังยานาทัสนังนะสุวิสุทังอโหสินิวัตตาวาหังพิกเวทสัสสัตเทวเกโลเกโลเ,เกสมาลเกสภาม r เกสัสนนามนาภามานิยาปชัชยะ สัวมนุษย์ยาอนุตลางสัมมาสัมโพธิงอภิสามพุทโธปัญจย่าสิง์ยัโตจะโถจะพิกเวอิมีสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตถังทวทัศกายังยัถาภูตังยานัทศนังสุวิสุทังอโหสิอัาหังพิกเวทัสัตวเกสโเกสมาลเกสพัมเกสัตสานมณพามะนิยาปัทชายะ สัทาว่ามนุสสายะอนุตตลางสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัญจายสิงยายัะจะปะณะมทัศนังอุทัปธิอากุปปาเมวิมุติอายามันติมาชาตินาติธานีปุณณภาโวติอิธมาโวจักภะคะวาอิธมนาปัญจวคียาพิขุอภะควะโตสาภพาสิตาตังอภินันทุงอิมาอิมาสมินจะ ปณะเวยาการนาสมิงพัญญามาเนียยสมะโตโกนทันยศะวิราชังวิตาลมลางธรรมจักขุงุทธปฏิยะยังกินเจศุสมุทยะธรรมังสัมพันตังนิโรธาธรรมันติปวตเตติจาภะคะวาตาธรรมจักกีภูมาเทวาสัทธมนุสสาวีสูงเอตามภะคะวาตาพะระนาศียัง อิสิปเตนีมีฆาทายอนุตลังธรรมะจากการปรวัตติอัปปวัตติยยังสบัสมณีนาวาภามณีน,นาวาเทวีนาวามาลาีนาวาภามุนาวาเกนิจีวา โลกันมินติภูมานังเทวานังสัตทังสุตวะจตุมหาราชิกาเทวาสัทมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัตทังสุตวาตาวติงสาเทวสัทมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัตทังสุตวายามาเทวาสัทมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาเมธ สัทธัมนุสาวีสูงสุตติสานางเทวานางสัทธังสุตวาเนมมนาลตีเทวาสัทธัมนุสาวีสูงเนมมนาลตีนางเทวานางสัทธังสุตวาปัลลัณิมิตวาสาวติเทวาสัทธัมนะมนุสาวีสูงปัลลัณิมิตวาสาวัตตีนางเทวะสัทธังสุตวาพามากายยะกิยาเทวาสัทธัมนุสาวีสูงเอตัมภะคะวตาภารนาสียัง อิสิปเตนะมิคาทายีอนุตตลังธรรมจักังปวัตติอปัปปปติติยังสลัมมณีนะวาพามณีนะวาธีวณีนะนาวา,วนนา,วามาเลมาเลนะวาพามุนาไวยวา,ยวาเกนิจิวากโลกัสมินติอิติเหอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุนผูนเตนะยาวะาพามโลกาสัตตุอัพุก คัคันชิอายัญจาทัสสหศีโลคธาตุสังกปิสัมปะกมปิสัมปะเวหิอปปมาโวจะเอาคาโลอุปโสโสโลเกปรุหาโหสิอติกรรมเมวะเทวนางเทวเทวานุภาวังอัตขุภะควาอุทานางังอุทานีสีัญญาสิตททนทนัฏฐโขควรทันโยัญญาสีปะโตวะตโพควรทนันโยติอิติหิหังอายสัมมาโต โกณทานยสสะอัญญากลูธันโย,ยเตวะเตวะเตตวะนัมังอโหสิติบทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทวนุตโรปุราาิสัตธรรมะสารติสัตถาเทวยมนุษะนางปุทโวภะคะวาติบทที่สิบธรรมานุสติ สว่าขาโตภะคะวตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจัตตังเวทิภพอวินโยหีตีบทที่สิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวตัวสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวตัวสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวตัวสาวกสังโฆ ยาติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุกกะลาเอสาภคะวะตโตสาวกัสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทาคิเนโยอัญชาลีกะระเนโยอนุตตลังปุญญาเขตตังโลกัสสาติบทที่สิบสองกัตวา สักตวาสัคตวาพุทธะตระนางอุสถทังอุตมังวะรังหีตังเทวมนุสานังพุทธเตชีนาสุินานสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปเสมันเมนตุเตสัคตวาธัมมัตนางอสถังอุตมังวะังปริคารุหมูปะสัมมานังธัมมเตชีนาสุินานสันตุปเทวาสัพเพพยาอูปสัมเมนตุเตสักตวาสังฆะตรนาง โอสถังอุตมังวังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังคตเตชีนาสดทินานัสันตุป,ปัตถวาสัพเพโลกาอุปัสันเมตุเตบทที่สิบสองพระคาถาชินาบัญชนนพพรนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยสานกตาพุทธาเชตาวามะลังสวานังจะจะตุสัจจาสพังและสังเยติวิงศูนรา,าสภาตันหังกระราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัตเถเกเตมุนิสราสีเสียปติโตไมหังอุพุทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโคปติโตไมหังอุเรสภคุณาารโหหะทะเยมีอนุรุตโตสาลริปุโตจาัตถคีเนกนทานโยปิติภาคสมิง โมกขันละโน,นจวนมามเกทกคินีสวเนมัยห่างอาสุอานาันทาราชูลากัสปโปจามหานโมภาสุวมะมโสตะเกเกสันเตปิติภคสมิงสุริยโยปะพังโกรโนิสินโนสิริสัมปันโนสโสพิตโตมุนิป,ปุลขะโวกุมาละกัสปโปเทโรเมเหสิจิตวัตโก โสัยหังวัฒนีนิจังปฏิทัสสีกุณกโรปุโนอังคุลิมาโลจ่อุปาลินันทสีวะเลทีลาปัญจเอกชะตานารถิลักกามามะสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตาวันโตชินอลัสสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาลัตนาปุระโตอาสิท่าคีเนเมตสุตะกัางท่าชักกลงปัจจโตอาสีปามีอังคุลิมาลาตะกลง ขันธโมลปริตตัญจะอาถานพณายาสุตกิกาอากาศิชัตนา,าสีสีสาปากาลิสันติตาชินานาวราสังยุตตาสัตตปากรลาลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาอหิรจจัมตุปัทถวาอาเซสาวิรัญยานตุอนันตชินาเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธชเชลีชินาปัญชาลามาจามิววิหารันตงมหิเตลีสตาปาเลนตุมาสัพเพเตมหาปุริสาจปา เิเจวันตุสุขตสุลโขชิทานุภาเวนะชิตุปัตโวธามานุภาเวนะธามานุภาชิตาริสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตรลายโยสัทธมันภาปริโตจะลามิชินปัญเชลีตีบทที่1 4บ,บทสวดภาหงมหาการาหงสหัสสามะมินิมิตสาวุันตังสีเมฆังอุติตโคนาสาเซนามลาลัง ธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาเปตุเตชเชมังคารานิมาลาติเลกามภิยุทธิสัพพลตติงโคนำฆาปนะโคลัมปนาฆาวะกามคัตทายักขะมาทัตถายักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาเปตุเตชเชมังคารานินาคาคิลิงขเจ้าว่าลังอนิมัตภูตังทาวะคิจักกวาสเีวัสทารุนานังเมตตามภูเสกาวิธินา วุชิตาชินาสาวกาเอตตันตันเตชะสาวนุเตชยามังคารานิโุคิตาขาคามมติธาสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปถังคุลีมาละวันตังอิติปิสังคตมโนชิตอมุนิโตตันเตชะสาวนุเตชยามังคารานิ กัตวานากัตถมุสะลังอีวาคาพินียาจินใจยะทุทเทวจนังันเชนการมาเชสันเตนะโสมาวิทินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาพจนตุเตชิยมังคารามิสัจจังวิหายามติสัจจะกวาทะเกตุงวัฏพิโรตบาทปิตมมนังอติมตถูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวมุนินโทตันเตชะสาพจนตุเตชิยมังคารานิปนันโทปนันทพุชคังวิปุติมหิตธิงปุตเลเถ ปุตเตนะเีระผู้เชเคนะธรรมปยันโตอิทูปเทปเทปเทสาวิทินาชิตาวมุนินโทตันเตชะสาเป็นตุเตเชียมังคลานิทุกขหาทิถาผู้เชเคนะสุทัตตาหัดทางพมังวิสุทธิชุติมิตที่ะกาพิธานังยานาคาเทนะวิทินาชิตาวมุนินโทตันเตชะสาเป็นตุเตเชียมังคลานิเอตาปิพุทธเชยมังคละอัตตาถายยวจโนทินตี สารเตมตันทีหิตวานาเนในกวิติพิทานิจุปัตตาวานิโมขังสุขังอธิคมยานะโลสปัญโยมหาการุณีโกนาโถหิตายะสัปะปนีนางปุเรวาปรามิสัพามปัตโตมีปัตโตสัมโพธิมตมังเอเตนะสัจวัชเชนะหงตุเมีชยามังกาลัง ยันโตพทธิยามเลสักยานังนันทวัฒโนเอวังตะวังวิชโยห์ยิชยสุชยมังคะเลอปาราชิปังลังเกสีเสปฏิยวิปกเลออภิเศเกาภาพุทธนังอคปโตปโมทติสุนักตังสุมังครังสุปภาตังสุมดติตังสุมังครังสุนั สุขโนสุมุหตโตจัสริทางพัมมะจริสุปทาคีนังกายกรรมังวจจกรรมังปทาคีนังปทาคีนังปณีทินโมมโนกรรมังปณีทิมเตปทาคีนาปทาคีนานิกัตตวานันละพันตเทปทาคีเนพระวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาโสติพันตุเต พระวันตุสัพพังคารังลักขันตุเทวตาสัพพธัธมานุภาเวนะสทาโสติพันตุเตพระวันตุสัพ ata, สพังคารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสทาโสติพันตุเตบทที่ดดาาาาสิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปกเาเลโพธะโพธิเขาเล,าเลตตหิงตตหิงต,งตาธรรมธานีนะพระวันตุปุชิตา สดทิงกะโลนเตนะเตเตทะวิหารมัทะเลเทราจมัชานาวากาจากพิขาวพิขโวสาลามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจาเทสานิคามาจากอิสราสัมปเนพุตาสุขิตาพาวันตุเตชชลาุุธาผูชาเยปิจัอันทสัมภาวสังเสทชาตาอัทภวปกตาปปาติกานิยานิกัง ธรรมาวังปฏิจเตสัพเพปิทุกขะสะกระลนตุสังขยางธาตูจีรังสตังธรรมูธรรมะธรรมัทลาจะตปุลาสังโฆโหตุสมะโควะอัายะจัหิตายะจัเอหังอัมเฮรักขันตุสัตธรรมูสัพเพปิธรรมะจาริโนพุทิงสัมปาปูเนยามะธรรมีอริยาปาเวทิตาปัสสนาหัวตุสัพเพปิ สัพเพปิปานิโนพุทธศาส,าสนทาัสามามทาวางปวิจันโตกาเลเทวปวัสตุวุธิภัยวายะภาวายะสัตตานังสม,มิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจัตตราชาังนิจังลักขันตุปตะตกังเอวังธรรมีนาราชนโนประชังลักขันตุสัพพทาบทที่16เทวตาอุโยชนะคาถาบสทสงเทวดา ทุกขปตตาชนิทุกขาอภยาปตตาชนิพยาโสกปตตาชนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอ,เอตตาละวาตาจะอหิสัพพตสัมพตงังปุญญสัพปังสัพเพเทวโนเทวโนโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาธนังทัทันตุส,สตัทธา,า,ทาทยาสีลังลักขันตุสพัพพธาภาวนาพิระตาหัตุวับฉันตุเทวตาขตาบทที่สิบเจ็ดสมังคนคาถา มนตุสัพพังสุมังคฆังละคันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสโตติหอนตุนิรันตะลังมนตุสัพพังสุมังคฆังละคันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสโตติหอนตุนิรันตะลังมนตุสัพพังสุมังคฆังละคันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสโตติหอนตุนิรันตะลัง สัพเพพุธาพระลปตตาปัจจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะลักขังพันธมิสัพพสูสัพเพพุธาพระลปตตาปัจจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุธาพระลปตาปัจจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะลักขังพันธมิสสพพโสโศสัพเพพุธาพระลปตตาปัจจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะลักขังพันธมิสัพพโส ส an ัพเพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชินะลักขังลักขังพันธมิสภะโสสัพเพุทธาพรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังพันธมิสปะโสสัพเพุทธาพรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะลักขังพันธมิสพะโสสัพเพุทธาพรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชินะรักขังพันธมิสภะโส S.> สัพเพปุทาพระปัตาปัจเจกนันจะยังพระอรหันตานันจะเตชินาละขังพันธมิสปัสโสสมภาพุทาพระปัตาปัจเจกนันจะยังพระอรหันตานันจะเตชินาละขังพันธมิสปัสโซด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรตานะไต วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสวัสดีจงมีเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเททวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาบุญอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและว่าถูกมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐี เปลีย่ยนไหวกูสแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวนที่สามสินทะสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริษจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอรสา